หนองคายสถานการณ์ก็ยังคงหนักอยู่เหมือนกันเมื่อวานจำกันได้ไหมฮะที่บริเวณพระธาตุล่าหนองใช่ไหมตรงจุดนั้นอยู่ริมแม่น้ำโขงเมื่อวานนี้เกิดสถานการณ์ ระทึกเกิดขึ้นช่วงกลางดึกแล้วเขาบอกมันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วเจ้าหน้าที่มีการประกาศบอกให้เตรียมรับมือเลยเพราะว่า barrier กระสอบทรายที่มีการไปกั้นเอาไว้บริเวณ พระธาตุล่าหนองเนี่ยตรงจุดนั้นมันเกิดแตกแล้วก็พังลงมาคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ตอนที่เรารายงานสดเนี่ยจนถึงประมาณสัก สามสี่ ทุ่มตอนนั้นเองเนี่ยสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติแล้วปรากฏว่าเจ้าหน้าที่แจ้งเข้ามาช่วงเวลาประมาณสักตีสามสิบเอ็ดนาทีฮะตรงจุดนี้ดันมีกระสอบทรายพังทลายลงมาอีกลักษณะก็คือเขาบอกเป็นพนังถุงกระสอบทรายกั้นแม่น้ำโขงชุมชนริมโขงแถววัดพระธาตุล่าหนองตรงจุดนี้เกิดพังลงมาทำให้พื้นที่ในพื้นที่เมืองของหนองคายเองเนี่ยประสบปัญหาก็คือมวลน้ำทะลักเข้าในพื้นที่ฮะคุณผู้ชมนี่เป็นสถานการณ์เมื่อคืนนี้ลองดูบรรยากาศกันนะฮะ ถ้าจำกันได้ช่วงหกโมงครึ่งแล้วก็สองทุ่มมันก็จะมีคลิปเหตุการณ์ตอนนั้นเขาก็ถ่ายเอาไว้ทะลักแบบนี้จนกระทั่งชาวบ้านที่ติดตามข่าวเขาต้องเข้าไปปิดพนังเข้าไปช่วยตื่นกันกลางดึกเลยแล้วก็ไปก่อกระสอบทรายเอามาอุดเอาไว้เพื่อป้องกันนะฮะเขาบอกบ้านยังไม่ท่วมแต่ถ้าปล่อยทิ้งเอาไว้ คนไม่ได้ถูกไหม
ค่ะ
อันนี้แตกแล้วนะครับแตกรอบสองก็ มุมมุมนั้นแตกยังไม่เสร็จดีนะครับมาแล้วก็มามุมนี้แตกต่อเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะทำให้สถานการณ์ช่วงเช้าวันนี้เปิดภาพมุมสูงควบคู่กันไปหน่อยฮะหลังจากที่น้ำโขงสูงขึ้นแล้วก็ทะลักเข้าท่วมในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย สถานการณ์ตั้งแต่ช่วงเช้าคุณผู้ชมเห็นบอกว่าระดับน้ำเองเนี่ยมีแนวโน้มก็คือสูงเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานแต่ถามว่ามากหรือเปล่าเขาบอกประมาณสักยี่สิบเซนติเมตรและคุณผู้ชมนี่คือสถานการณ์ในเมืองคุณผู้ชมเห็นใช่ไหม ดูสิฮะถนนตรงจุดนี้ก็คือถนนประจักษ์ชัยใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ
เออเป็นถนนประจักษ์ศิลปาคมค่ะ
เนี่ยฮะ กลายเป็นแม่น้ำไปหมดเลย
ค่ะ
จุดนี้เองเนี่ยรถสูงเนี่ยถึงจะวิ่งได้แล้วดูฮะปั๊มน้ำมงปั๊มน้ำมันพื้นที่เศรษฐกิจไปหมดเลยวันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่กลับไปอีกหนึ่งรอบก็คือที่โรงพยาบาลรวมแพทย์เมื่อวานที่เราลงพื้นที่ไปเจ้าหน้าที่เขาบอกน้ำมันยังไม่เข้า ปริ่มปริ่มอยู่บันไดขั้นสุดท้ายดูภาพวันนี้ฮะตอนเราเข้าไปสำรวจด้านในโรงพยาบาลรวมแพทย์ปรากฏว่าวันนี้เห็นบอกว่าน้ำนี่ฮะเข้าแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะคือเข้าไปแล้วแล้วก็ทำให้อุปกรณ์การแพทย์เครื่องมือการแพทย์บางส่วนเสียหายนะคะรวมถึงค่ะได้มีการอพยพค่ะผู้ป่วยเนี่ยออกไปอยู่ที่โรงพยาบาลอื่นผู้ป่วยบางคนที่ยังสามารถดูแลตัวเองได้ก็กลับไปรักษาตัวอยู่ที่บ้านค่ะ
นี่ฮะคุณผู้ชมแล้วล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวเรามีโอกาสได้คุยกับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลคุณสนธยาฮะเขาพาเราไปดูบรรยากาศรอบๆโรงพยาบาลรวมถึงด้านในจะเห็นบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักมากขึ้นไอ้พวกของต่างๆผู้ป่วยตอนนี้ย้ายออกแล้วแต่ของที่เป็นพวกเครื่องมือการแพทย์บางส่วนย้ายได้บางส่วนย้ายไม่ทันฟังเสียงของเจ้าหน้าที่เนี่ยฮะคุณสนธยานามเสนา
ผมเห็น ครั้งสุดท้ายของโรงพยาบาลน้ำยังไม่มีครับถนนเส้นนี้ วันนี้ผมมาเห็น ก็ตื่นตามกันครับว่าไม่คิดว่ามันจะ มากมายขนาดนี้ครับ
อ่ะ
อ่าไม่ทันได้ตั้งตัวครับ
ค่ะพี่ ค่ะอ่ะแล้วแล้วในส่วนความเสียหายอะค่ะพี่ด้านในโรงพยาบาลเป็นยังไงบ้าง
โดยแต่ละแผนกไม่ไม่เท่ากันครับความเสียหายครับผมแต่แผนกที่ ที่ที่เคลื่อนย้ายไม่ทันที่เป็นอุปกรณ์ชิ้นใหญ่มากเงี้ยคงจะต้องปล่อยไปครับ
ค่ะ เบื้องต้นเนี่ยมูลค่าความเสียหายนี่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณไม่ได้เลยครับ ครับผมต้องให้ช่างทางบริษัทมาประเมินด้วยครับเพราะเครื่องมือแพทย์แต่ละโรงพยาบาลก็จะมีแต่ละบริษัทแต่ละเครื่องมือแต่ละอุปกรณ์เฉพาะของเขาครับ
ค่ะพี่อย่างวันนี้ที่มาโรงพยาบาลเห็นว่าเรามาเอายา
ใช่ครับ
อ่าเป็นลักษณะไหนอะคะพี่
อ่าเป็น
คุณผู้ชมฮะแล้วก็สถานการณ์เองเนี่ยในพื้นที่บอกน้ำสูงประมาณสัก หนึ่งถึง หนึ่งจุดสอง เมตร
ค่ะ
บางจุดเนี่ยเขาบอกว่าสูงระดับอกระดับเอวแล้ว
อืม
นี่คือหนองคายนะฮะคุณผู้ชมล่าสุดวันนี้เราลองลงพื้นที่ไปที่ถนนประจักษ์ศิลปคมในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายระดับน้ำเนี่ยสูงกว่าเมื่อวานนี้อยู่ที่ราวๆหนึ่งเมตรฮะวันนี้มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยกู้ชีพอาสาสมัครลงพื้นที่มาเข้าไปในพื้นที่ของชุมชนเพื่อจะเอาเรือท้องแบนแบบนี้ไปอพยพคนที่อยู่ด้านในออกมา
ค่ะ ค่ะ
แต่ยังว่าฮะ
ค่ะ
บางคนก็ไม่อพยพ
อืม
เพราะว่าห่วงทรัพย์สินห่วงบ้านแต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าตอนนี้น้ำมันยังไม่สูงมากคุณออกมาตอนนี้ความเดือดร้อนมันจะยังไม่มาก
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมแต่ชาวบ้านก็ห่วงเรื่องของโจรขโมย
ค่ะ
นี่คือบรรยากาศในพื้นที่เศรษฐกิจกลางเมืองเลยฮะ ชั้นหนึ่งเนี่ยถูกท่วมไปแล้ว
ค่ะ
ชาวบ้านบางคนก็คือทรัพย์สินที่ขนได้ก็เอาลอยกระมังออกมาวันนี้ผู้สื่อข่าวเองเนี่ยมีโอกาสได้ลงพื้นที่ไปตรงขนส่งตอนกลางวันก่อน
ค่ะ
ตรงสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดหนองคาย ลองดูตอนกลางวันนะฮะบรรยากาศน้ำท่วมระดับเอวฮะแล้วชาวบ้านก็ส่วนใหญ่เนี่ยต้องเดินเท้าแบบนี้ออกมาบางคนเขาบอกว่าเดินออกมาเพราะจะออกอพยพไปอยู่ที่อื่นแต่ศูนย์อพยพเนี่ยต้องเดินเท้าออกไปไกลสักนิดหนึ่งบางส่วนก็คือขึ้นเรือของเจ้าหน้าที่ที่เจ้าหน้าที่เอาเข้ามารับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วนี่คือบรรยากาศขนส่งช่วงกลางวันใช่ไหม
ค่ะ
ปิดฮะ
ปิดแล้ว
ไม่สามารถเดินทางได้กลับมาตรงนี้ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมฮะน้องแนนสิกิตรีเราอยู่พื้นที่ที่เมืองหนองคายไปดูบรรยากาศสดๆกันหน่อยเห็นบอกว่าอยู่ใกล้ๆกับสถานีขนส่งนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
กลางเมืองเป็นพื้นที่เศรษฐกิจและเขารับมวลน้ำเข้ามาหลังจากนี้บอกจะมีมวลน้ำขนาดใหญ่เข้ามาอีกก็เฝ้าระวังว่าฝนจะตกเพิ่มไหมโขงจะเพิ่มอีกหรือเปล่าไปดูบรรยากาศกลางเมืองหนองคายกันหน่อยฮะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างเชิญฮะแนนสิกิตรี
ค่ะ
คุณผู้ชมคะจุดที่ดิฉันอยู่ตรงนี้ค่ะถือว่าวิกฤตแล้วนะคะในย่านตัวเมืองของจังหวัดหนองคายนี่คือถนนที่ชาวบ้านเรียกกันว่าถนนข้างบขสนะคะจะเห็นได้ว่าไกลๆเนี่ยค่ะจะมีชาวบ้านที่กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะแต่ว่าไม่ได้เดินผ่านถนนนะคะจะต้องเดินผ่า มวลน้ำค่ะซึ่งตอนนี้ถนนเส้นนี้กลายเป็นคลองไปแล้วนะคะจุดที่ดิฉันยืนอยู่เนี่ยจะมีความลึกที่ประมาณ สามสิบ เซนติเมตรแต่หากว่าเดินไปตรงกลางซอยซึ่งกลางซอยเนี่ยจะมีสถานีบขส.ตั้งอยู่นะคะจุดนั้นเนี่ยจะสูงระดับเอวของดิฉันแล้วก็หากเดินไปท้ายซอยค่ะก็จะไปติดกับถนนประจักษ์ศิลปาคมนะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยท่วมประมาณหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรยี่สิบเลยทีเดียวค่ะซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปสำรวจบ้านของ ชาวบ้านที่อยู่ในซอยนี้นะคะเพราะว่าวันนี้ถือว่าวิกฤตกว่าทุกๆวันจริงๆเพราะว่าน้ำขึ้นประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรสวัสดีค่ะพี่ โอ้โหดูค่ะอันนี้คือบรรยากาศสดๆนะคะถึงแม้ว่าบ้านหลังนี้จะมีแนวกั้นกระสอบทรายนะคะแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะต้านมวลน้ำโขงนะคะน้ำก็ทะลักเข้าไปในบ้านแล้วก็ในส่วนประตูบ้านนะคะก็จะมีถุงบิ๊กแบ็กอยู่พี่คะในส่วนในบ้านเนี่ยได้รับความเสียหายหรือว่าน้ำเข้าท่วมหรือยังคะ
น้ำเข้าท่วมแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ก่ออิฐบล็อกกันอยู่ แล้วก็ใช้เครื่องสูบน้ำที่ซื้อมา แล้วก็มาให้เอาน้ำออกค่ะ
ค่ะเห็นว่าวันนี้ระดับน้ำพีคกว่าเมื่อวานคือขึ้นสูง
ใช่ค่ะ ขึ้นสูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรค่ะ
เมื่อวานนี้ประมาณส่วนประมาณถึงตรงไหนคะ
เอ่อ ไม่ ไม่ได้เข้ามาโซนนี้ คืออยู่ด้านนอกแล้วก็ต่ำกว่าเข่าค่ะ
อันนี้คือน้ำทะลักมาจากบริเวณริมโขงหรือว่าผุดมาตามท่อระบายน้ำ
น่าจะทะลักมาจากริมโขงส่วนหนึ่งแล้วก็ผุดมาตามท่อระบายน้ำส่วนหนึ่งเพราะว่ามันจะมีคลองอยู่ด้านหลังด้วยค่ะ
ค่ะ
คลองที่เชื่อมต่อ ไปถึงวัดโพชัยค่ะ
ค่ะอย่างตอนนี้ทำไมคนในบ้านถึงไม่อพยพย้ายออก
ก็เพราะว่ายังไม่ ยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรล่ะยังยังยังไม่จำเป็นนะคะ
ค่ะ สุดท้ายค่ะพี่คะหลังน้ำลดเราอยากจะได้รับการช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ก็อยากให้ ทางหน่วยงานของรัฐคือมาดูแล ก็มีพวกทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะประมาณนั้นนะคะ
ยังไงช่องแปดขอเป็นกำลังใจให้เราจะผ่านวิกฤตนี้ด้วยกันนะคะพี่ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะ
เดี๋ยวเราไปดูกันที่บรรยากาศบริเวณริมโขงค่ะซึ่งวันนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เสริมแนวถุงกระสอบทรายที่กั้นเป็นแนวยาวตลอดริมสันเขื่อนบริเวณริมโขงหน้าวัดพระธาตุล่าหนองนะคะโดยพบว่าทางเจ้าหน้าที่มีการเสริมความแข็งแรงของ barrier ถุงกระสอบทรายโดยทำให้มีความสูงในวันนี้นะคะประมาณ หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตรตลอดแนวค่ะซึ่งทำให้น้ำในแม่น้ำโขงนะคะไม่สามารถที่จะไหลผ่านถุงกระสอบทรายแล้วเอ่อล้นแบบเมื่อวานได้เนื่องจากตลอดแนวมีความแข็งแรงขึ้นและวันนี้ก็ไม่พบว่ามีเหตุการณ์ที่ barrier ถุงกระสอบทรายพังทลายมาเหมือนเมื่อวานนี้ค่ะ แต่ปรากฏว่าปริมาณน้ำโขงนะคะยังคงมีมวลน้ำมหาศาลแม้จะไม่ไหลผ่าน barrier ถุงกระสอบทรายก็ตามแต่ตัวน้ำโขงได้ดันขึ้นแล้วก็ผุดจากท่อระบายน้ำทำให้น้ำในบริเวณหน้าวัดพระธาตุล่าหนองเจิ่งนองบางส่วนค่ะ เรายังได้ไปพูดคุยกับนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายนะคะเขาก็บอกว่าอยากจะชี้แจงให้ชาวบ้านในจังหวัดหนองคายเข้าใจว่าในส่วนของ barrier ถุงกระสอบทรายล่าสุดได้มีการเสริมความแข็งแรงอย่างแน่นหนาแล้วแต่ในส่วนที่หลายคนสงสัยว่าทำไมวันนี้ถึงมีปริมาณน้ำในย่านเศรษฐกิจบริเวณถนนประจักษ์ศิลปาคมเพิ่มสูงขึ้นประมาณหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรเนื่องจากว่าในตัวเมืองหนองคายนั้นมีสองถนนที่ระดับ ต่ำกว่าแม่น้ำโขงคือถนนประจักษ์ศิลปาคมและถนนมีชัยซึ่งทั้งสองถนนนี้มีความต่ำจากระดับแม่น้ำโขงประมาณ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตรค่ะซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะคะที่จะต้องค้ำยันให้ barrier ถุงกระสอบทรายที่อยู่บริเวณตลอดแนวสันเขื่อนริมโขงแข็งแรงที่สุดเพื่อไม่ให้มวลน้ำมหาศาลที่จะผ่านจุดนี้ไปได้ซึ่งถ้าหากจุดนี้ค่ะมีการแตกพังทลายเมื่อไหร่นะคะในบริเวณดังกล่าวคือสองถนนคือถนนประจักษ์ศิลปาคมและถนนมีชัยจะมีน้ำเข้าท่วมสูงถึงประมาณสองเมตรและสองเมตรสามสิบเซนติเมตรทันทีค่ะซึ่งตอนนี้ระดับแม่น้ำโขงก็ได้ระดับลงแล้วจากเมื่อวานนะคะประมาณสิบเซนติเมตรไปฟังเสียงสัมภาษณ์นายกเทศมนตรีเมืองหนองคายค่ะ
เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับหน่วยงานราชการต่างๆที่ส่งกำลังมาช่วยเหลือรวมทั้งพี่น้องประชาชนที่มีน้ำจิตน้ำใจจิตอาสามาช่วยกันเพราะว่า barrier ตรงนี้เป็นช่วงที่ยาวมากแล้วก็น้ำโขงเนี่ยมีการไหลที่แรงพอสมควรดังนั้น barrier ของเรานั้นจะต้องมีฐานที่กว้างแล้วก็ใช้จำนวนกระสอบทรายเป็นจำนวนมากนะครับก็เราก็จัดกำลังเฝ้าทั้งวันทั้งคืนเลยแล้วเราก็ซ่อมแซมอยู่ตลอดเวลารวมทั้งเอา barrier ที่เป็นพลาสติกและปูนของแขวงการทางมานะครับเอามาเสริมเพื่อลดแรงกระแทกของกระสอบทรายเดี๋ยวกลัวมันจะทลายลงไปครับตั้งแต่เมื่อคืนที่ที่ซ่อมเสร็จก็ไม่เกิดเหตุอีกเลยครับครับผมก็เป็นข่าวดีนะครับว่าที่สถานีเชียงคานนั้นวันนี้เนี่ยเมื่อประมาณบ่ายสามเนี่ย แจ้งมาว่าลดลงประมาณสามสิบเซนและของเราเองนะครับก็ลดลงประมาณเฉลี่ยแล้วชั่วโมงละประมาณเซนกว่าๆนะณวันนี้จากเชียงคานก็คงจะไหลมาถึงนี่อีกประมาณสักสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็น่าจะลงไปเรื่อยๆครับครับเนื่องจากสองวันที่ผ่านมามีมวลน้ำจาก น้ำโขงจากทางเหนือเพิ่มขึ้นนะครับจะเห็นได้ว่ามันมีมวลและมีน้ำหนักมากขึ้นน้ำเนี่ยก็จะทะลักเข้าไปตามท่อระบายน้ำเข้าสู่ใจกลางเมืองดังนั้นจึงจะเห็นได้ว่าบางจุดนะครับก็จะมีระดับน้ำสูงขึ้นเราเองก็พยายามเอากระสอบทรายไปปิดเพื่อชะลอน้ำเข้าให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ประตูน้ำบางประตูที่มีผลเราก็ได้ปิดหมดแล้วครับครับเราก็ต้องขอขอบคุณ
แม้ว่าระดับน้ำโขงนะคะจะลดลงจากเมื่อวาน สิบ เซนติเมตรแต่ว่าเราก็จะเห็นความยากลำบากของชาวบ้านนะคะที่จะต้องเดินผ่านมวลน้ำนี้ซึ่งแต่ก่อนเคยเป็นถนนนะคะเพื่อที่จะเข้าออกบ้านแต่อย่างสถานการณ์ล่าสุดในจังหวัดหนองคายตอนนี้มีในตัวเมืองหนองคายที่ได้รับวิกฤตนอกจากนั้นก็ยังมีอำเภอท่าบ่อแล้วก็อำเภอศรีเชียงใหม่ทีมข่าวช่องแปดขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเพื่อที่จะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันซึ่งนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดจากจังหวัดหนองคายค่ะ
ขอบคุณครับแนนสิกิตรีอันนี้รายงานสดมาจากพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายคุณผู้ชมจะเห็นว่าถ้าเทียบกับเมื่อวานนี้ใครติดตามลุยชนข่าวจะเห็นว่าน้ำเนี่ยเมืองเมื่อวานยังไม่เยอะขนาดนี้แต่ตอนนี้หลายพื้นที่เข้าท่วมแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะเห็นเมื่อกี้นี้ชาวบ้านที่เขาบอกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
barrier กั้นด้านหน้าแต่ปรากฏว่าน้ำที่เข้าคือมันเอ่อตามท่อ
ค่ะ มันผุดมาจากท่อใช่ค่ะ
ถูกไหม กระสอบทรายกั้นก็เอาไม่อยู่คุณผู้ชมฮะเหมือนกับอีกหนึ่งคนเลยชื่อว่าคุณรุ่งทิวาอายุเจ็ดสิบเก้าปีฮะ
ค่ะ
เป็นอดีตประธานมูลนิธิสว่างคงคาธรรมสถานหนองคายเป็นกู้ภัยเก่านี่แหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเจ้าตัวเองบอกว่าทำงานกู้ภัยมาก็ต้องนานแล้วอยู่บ้านก็คือในพื้นที่ของหนองคายเอง
ค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่บ้านหน่อยฮะคุณรุ่งทิวาบอกว่าตัวเองเองเนี่ยก็เคยเป็นกู้ภัยมาก่อนแล้วก็กั้นแล้วด้านหน้าบ้านเขาอะกระสอบทรายถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะกระสอบทรายก็คือทำการกั้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะคือเมื่อวานเนี่ยน้ำยังมาไม่ถึงกระสอบทรายค่ะแต่ว่าวันนี้น้ำเข้าบ้านพักของตัวเองระดับความสูงของน้ำก็คือประมาณครึ่งเข่าเป็นที่เรียบร้อยค่ะแต่ว่ายังไงเขาก็คงจะปักหลักอยู่ที่บ้านและก็อยากจะฝากกำลังใจพร้อมทั้งชื่นชมทีมกู้ภัยเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ของจังหวัดหนองคายด้วยค่ะ
เข้าเข้าในบ้านแล้วค่ะเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ
อ๋อกี่ชั่วโมงอะแม่สูงประมาณ
อ๋อสูงประมาณนี้แหละเมื่อวานนี้น่ะปิ่มเท้าแค่นั้นเองเท่าหลังเท้า
ค่ะ
แล้วเมื่อคืนนี้ก็ขึ้นมาอีกเยอะ
ทำไมเราถึงไม่ย้ายออกล่ะคะแม่
จะย้ายไปไหนล่ะลูกบ้านอยู่นี่จะย้ายไปไหนนะคะ
ห่วงบ้าน
ก็ไม่ใช่ห่วงของมันอยู่นี่มีแต่ยกขึ้นแค่นั้นแหละลูก
อืม
มีบ้านข้างนอกก็มีโจ้บอกหน่อยว่าบ้านมีไหมข้างนอก
อ่าข้าวของได้รับความเสียหายไหมแม่
หายแล้วลูกพวกตู้ built-in อะไรหมดละไม่รู้จะประมาณยังไงไม่ยังไงยังไงเราก็ซ่อมแซมอยู่ดีละลูกไม่ซ่อมแซมก็โละ มันมีปีหนึ่งที่นกเต็น มันไหลเข้าบ้านแต่ไม่มากขนาดนี้
ค่ะ
นกเต็นก็อยู่แค่ไม่กี่วัน
ค่ะ
วันเดียวสองวันก็ยุบ แต่นี่คงสงสัยจะนานอยู่ทางกู้ภัยเราก็มาช่วยอยู่ค่ะขอบคุณทุกคนที่มา
คุณผู้ชมฮะอันนี้คือตอนที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาก็รับมือกันไม่ทันพยายามเตรียมความพร้อมแล้วถึงเป็นกู้ภัยเก่าน้ำมันก็เข้าจริงๆน้ำมาทุกทางคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมเนี่ยกลางเมืองอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
โอ้โห
ค่ะ
เนี่ยฮะ
ดำแล้วค่ะ
กู้ภัยต้องชื่นชมจริงๆฮะคุณผู้ชมอีกหนึ่งชุดที่ลงพื้นที่ไปเหมือนกันเป็นทีมเฉพาะกิจกู้ภัยใต้น้ำฮุกสามสิบเอ็ด
ค่ะ
นครราชสีมา เดินทางไปถึงแล้วนะฮะที่หนองคายถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีการเอาอุปกรณ์ช่วยเหลือเรื่องของภารกิจที่จะช่วยคนที่ติดอยู่กับน้ำท่วมไปช่วยอพยพฮะ
ค่ะ
มีทั้งคนแก่คนชราแล้วก็เด็กผู้หญิง
ค่ะ
นี่ฮะ เป็นการช่วยภารกิจเห็นบอกว่าเป็นคนแก่ที่ลักษณะก็คืออ่อนแรงแล้วติดน้ำถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีบางส่วนก็บอกว่าเป็นการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ของหนองคาย
ค่ะ
นี่ ชื่นชมฮะทุกคนเองก็อยากจะเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งน้ำใจไปช่วยเดี๋ยวขึ้นบาร์บริจาคมาหน่อยได้ไหมฮะที่ช่องแปดปันน้ำใจเรามีการเปิดรับบริจาคก็ต้องขอบคุณคนดูช่องแปดจริงๆ
ค่ะ
หลั่งไหลน้ำใจกันมาเยอะมากๆแล้วยืนยันตรงนี้ฮะเงินทุกบาทของท่านส่งตรงถึงคนดูแน่ๆแล้วคนดูก็คือผู้ประสบภัยทุกๆคน ขอบคุณแทนผู้ประสบภัยแล้วก็ขอบคุณคนดูช่องแปดด้วย